ตากล้องสอนผมแล้วนะครับ นั่นก็คือต้องเปิดตรงนี้ออกก่อนครับ แล้ว <laughs> ขอใช้สมาธิในการนึก สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมแล้วก็ โอ๊ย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  แก้วจ๋านะครับ ไปได้ วันนี้นะครับผมเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ จะมาบอกนั่นก็คือ เอ้ยล่วง นั่นก็คือ ผ้าอ้อมนกนะครับ หรือชุดนกนะครับ ผมขอเรียงให้ดีๆก่อนนะครับ โอ้ยจอมกวน เอามา เดี๋ยว นี่ครับ นี่คือชุดนกที่ผมสั่งมานะครับ ตอนแรกที่ผมสั่งมานะครับ ก็ยังมีแค่4ชุดนี้นะครับ พอผมเจอชุดเท่านั้นเลยครับ ผมสงสัยแล้วครับว่า ทำไมมันจิ๋วได้ขนาดนี้นะครับ โอ้โห สองอันนี้นะครับ นั่นก็คือ ชุดของฟอพัดนะครับ ผมเนี่ยสั่งมาเพราะคิดว่าอัญชันครับ ถ้าใส่แล้วก็คงจะน่ารักดีครับ เพราะผมเห็นนะครับ ชุดแฮมเพิร์ดนะครับ น่ารักน่ารักนะครับพอแล้วผมเนี่ยก็คิดว่าถ้าเอามาให้นกในบ้านใส่นะครับ คงน่ารักคูณสองน่าดูเลยนะครับ สองชุดนี้ครับสั่งมาให้กรีนชีกนะครับ แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยครับสั่งมาให้แก้วจ๋าครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเทียบขนาดแก้วจ๋าดูนะครับแกะขึ้นมาก่อนนะ ขึ้นมาก่อน เนี่ยครับ เล็กไปเลยนะครับเอาแก้วมันไม่ใช่ของกินนะลูก มันไม่ใช่ของกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถ้ากัดเจ็บเองเข้าลงไป โอ้ย วันนี้ครับเราจะมารีวิว ชุดของแก้วจ๋าก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าอัญชันกับใบตองนะครับ ก็ มีลูกอยู่นะครับ ก็เลยไม่อยากจะไปกวนเขานะครับ ส่วนชุดของกรีนชิกนะครับ ผมเนี่ยครับก็ ยังไม่ถ่ายครับ เพราะว่าทั้ง3ตัวเนี่ยครับ ถ้าปล่อยตอนนี้นะครับ ที่เป็นตอนกลางวันขอบอกเลยนะครับว่ามีหวังบินเล่นนานแน่นอนครับ ก็ต้องถ่ายตอนเย็นเอานะครับ วาง แก้วจ๋าก็แทะใหญ่เลยนะแก้วมันไม่ใช่ของกินเนี่ยของกินทำไมไม่กิน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใส่ ชุดนี้ให้แก้วจ๋าดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยกะว่าจะเอาชุดนี้นะครับ ให้แก้วจ๋าใส่ตอนนี้ครับ แล้วชุดนี้ครับก็ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ ผมเนี่ยก็คิดว่าถ้าแก้วจ๋าโตขึ้นมานะครับ ผมเนี่ยก็จะให้แก้วจ๋าใส่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่านะครับ แก้วจ๋ามา แก้วจ๋าแท้อะไรนะลูกโอ้โหโบจะหลุดแล้ว แก้วจ๋าแท้กาวร้อนที่ติดโบนะครับโอ้ยมันไม่ใช่ของเล่นลูก โอ้ แก้วมันเจ็บเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้แก้วจ๋าดูนะครับว่าจะน่ารักเหมือนในอินเทอร์เน็ตไหมครับโอ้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 มาใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนมา เอามานี่ ตากล้องครับผมใส่ไม่เป็นครับสั่งมาครั้งแรกใส่ไม่เป็น ตากล้องสอนผมแล้วนะครับนั่นก็คือต้องเปิดตรงนี้ออกก่อนครับ แล้ว <laughs> ขอใช้สมาธิในการนึก จำได้ครับ ก็คือ เอ้ย แก้วอยู่นิ่งๆหน่อย เราจะเอาตรงนี้สวมที่หัวเขานะครับอ่ะ แก้ว อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน ถ้าอยู่นิ่งๆเดี๋ยวป๊าป๊าให้รางวัลนะ แก้วจ๋านะ นะ อ่ะ รางวัลนี่คือ โอเค สวมที่หัวแป๊บนึงนะโอ้ยมันไม่ใช่ของแท้ลูกมันไม่ใช่ของแท้ นะ อ่ะ รู้สึกว่าชุดน่าจะอร่อยกว่าอันนี้อีกนะครับ แล้วจากนั้นก็อ้อมนะครับ เอ้ย ติด แล้วก็ติด ตอนนี้ครับใส่แล้วนะครับโอ้โหทำไมแก้วจ๋าน่ารักขนาดนี้นะลูก แต่ป๊าป๊าชอบแก้วจ๋าแบบเดิมมากกว่านะ แต่ก็น่ารักไปอีกแบบนะลูก แล้วรู้สึกว่าชุดนี้จะอร่อยมากด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องสั่งมาเป็นอาหารให้แก้วจ๋าแล้วครับไม่เอาดีกว่า ผมว่าชุดนี้ครับใส่แล้วก็น่ารักนะครับแต่รู้สึกว่าแก้วจ๋าเขาจะอึดอัดหน่อยนะครับ สงสัยต้องให้เขาทำความคุ้นชินเองนะครับ นะ ตรงด้านหน้านี้ครับก็ติดโบด้วยนะครับรู้สึก <laughs> แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชุดสีชมพูบ้างดีกว่านะครับทางนี้ เพราะแก้วจ๋าครับเป็นตัวเมียนะครับผมก็เลยสั่งสีชมพูมาให้แก้วจ๋านะครับ แก้วจ๋าชอบไหม ก็ยังคงจ้องจะกินเหมือนเดิมนะครับ ผ้าอ้อมนกนะครับหรือชุดนกนะครับนอกจากจะใส่ให้นกนะครับน่ารักแล้วนะครับ ยังทำให้ไม่อึเรี่ยราดด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็จะต้องใส่ทิชชู่ลงในนี้นะครับ ตากล้องเอาทิชชู่มาให้นะครับก็จะต้องใส่ เอาหลายๆชั้นเลยครับโอ้ ทุกคนครับ ตรงนี้แก้วจ๋ากัดเป็นรูเลยนะครับโอ้ยแก้ว จ๋าครับเป็นตัวเมียก็เลยต้องสั่งสีชมพูมาแล้วครับ พอสั่งมาแล้ว ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แก้วจ๋าครับตอนที่ไม่ใส่ชุดก็น่ารักแบบเป็นนกปกตินะครับพอใส่ชุดแล้วนะครับก็ เหมือนกับเป็นนกที่พัฒนาจะมาเป็นมนุษย์ยังไงอย่างนั้นนะครับ ผมว่าเอาออกให้แก้วจ๋า ก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวชุดพังครับ แก้วทำไมหนูไม่ค่อยชอบชุดเลยมันอึดอัดใช่ไหม เดี๋ยวป๊าป๊าเอาออกให้ เดี๋ยวป๊าป๊าเอาออกให้ โอ้ย สรุปนะครับชุดนกนะครับใส่ได้จริงนะครับทุกคนครับ แต่บางทีนะครับนกเนี่ยครับก็จะมีความรำคาญนิดนึงนะครับหรือถ้านกตัวไหนชอบนะครับอาจจะไม่ขัดขืนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้า โอ้ยแก้วจ๋าวันนี้ก็มาเป็นเจ้าจอมซนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ข้างนอกครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าน้องเขานะครับจะมีความรำคาญอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าใส่ในที่บ้านนี้ครับ ก็ โอเคนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่จำเป็นต้องใส่เท่าไหร่นะครับ แล้วอุ้ย ชุดที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะรีวิวคลิปหน้านะครับ นี่นะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับว่า กินชิคครับเวลาใส่แล้วฟอร์พัดเวลาใส่ครับจะน่ารักขนาดไหนครับก็ติดตามชมคลิปต่อไปเลยนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย